วันนี้เราจะพาไปรู้จักกับปืนพกที่ได้รับความนิยมทั่วโลก Glock 19 แบบละเอียดสำหรับคนที่อยากเข้าใจทั้งประวัติ ลักษณะทางเทคนิครุ่นที่เป็นที่รู้จักจุดเด่นจุดด้อยข้อควรระวังและกฎหมายที่เกี่ยวข้องในประเทศไทย ก่อนอื่นต้องบอกเลยว่า Glock 19 ถูกออกแบบมาเพื่อเป็นปืนพกขนาดกระทัดรัดที่ใช้งานได้หลากหลาย ตั้งแต่การใช้งานเป็นปืนประจำตัวของเจ้าหน้าที่ ไปจนถึงการซ่อนพกสำหรับพลเรือนในบางประเทศ รุ่นสากลที่หลายคนคุ้นเคยคือ Gen 4 Gen 5 ซึ่งมีการปรับปรุงเรื่องการจับ การปรับแต่งและคุณสมบัติสมัยใหม่มากขึ้นเช่นระบบ Safe Action ความจุนิตยสารมาตรฐานที่มักเป็น 15 นัด และความยาวลำกล้องประมาณ 4.02 นิ้ว ซึ่งทำให้ Glock 19 อยู่ในจุดสมดุลระหว่างความคล่องตัวและความสามารถในการยิงที่ดี มาดูสเปคสำคัญแบบรวบรัด กระสุนที่ใช้คือ 9x19 มิลลิเมตร Luger 9 มิลลิเมตร ระบบการทำงานเป็นแบบ Striker Fire ที่ Glock เรียกว่า Safe Action ซึ่งเน้นความเรียบง่ายและความปลอดภัยในตัวปืน ความจุโดยมาตรฐานมักอยู่ที่ 15 นัด และมีแมกกาซีนทางเลือกหลากหลายขนาด น้ำหนักโดยประมาณเมื่อไม่มีแมกกาซีนอยู่ราวๆ 600-680 กรัมขึ้นกับรุ่น ความยาวรวมประมาณ 185 มิลลิเมตร และลำกล้องราว 102 มิลลิเมตร ข้อมูลสเปคเหล่านี้ทำให้ Glock 19 เป็นตัวเลือกยอดนิยมทั้งสำหรับการใช้งานทั่วไปและการใช้งานเชิงภารกิจในองค์กรต่างๆ ที่หลายคนชอบ Glock 19 เพราะมันมีข้อดีชัดเจน ขนาดกระทัดรัดพกพาสะดวกสมดุลระหว่างการควบคุมกับความสามารถในการซ่อนพก ระบบการทำงานที่เชื่อถือได้และง่ายต่อการบำรุงรักษา และมีอะไหล่ อุปกรณ์เสริมให้เลือกเยอะสำหรับการปรับแต่งตามความต้องการ เช่นหน้าเล็งหลัง ปรับรางสำหรับอุปกรณ์เลเซอร์หรือไฟฉาย แมกกาซีนสำรองรูปแบบต่างๆ รวมถึงออปชั่น Marksman Barrel ในบางรุ่นที่เน้นความแม่นยำมากขึ้น อย่างไรก็ตามก็ไม่ได้ไร้จุดอ่อน บางคนรู้สึกว่าที่ยึดจับเดิมไม่กระชับสำหรับมือบางหรือบางขนาด จึงนิยมเปลี่ยน backstrap หรือเสริมชิ้นส่วนเพื่อความสบาย และมีเสียงวิจารณ์เรื่องสไลด์และหน้าเล็งที่มักต้องเปลี่ยนถ้าอยากได้การเล็งที่เร็วและแม่นยำขึ้น เมื่อพูดถึงรุ่นย่อยต้องรู้ว่า Glock มีหลายเจเนอเรชัน Gen 1 Gen 5 และมีรุ่นย่อยแบบ MOS X และรุ่นที่ปรับแต่งสำหรับกองทัพ หน่วยงานต่างๆ เช่น G19X ที่รวม Attribute ของรุ่นเต็มและรุ่นกระทัดรัดเข้าด้วยกัน ซึ่งแต่ละรุ่นจะมีความแตกต่างเรื่องพื้นผิวลำกล้อง ระบบร่องเกลียวและคุณสมบัติที่ให้ความสะดวกต่างกัน ดังนั้นถ้าคุณสนใจจะศึกษาเพิ่มเติม ให้ดูรุ่นและสเปคเฉพาะรุ่นเพื่อเปรียบเทียบก่อนตัดสินใจ ขอเน้นย้ำเรื่องความปลอดภัย ปืนทุกกระบอกต้องถูกเก็บรักษาอย่างปลอดภัย แยกจากกระสุนใช้กล่องล็อกและห้ามให้คนที่ไม่มีสิทธิหรือเด็กเข้าถึง สำหรับเนื้อหาวิดีโอเราจะเลี่ยงการอธิบายขั้นตอนการใช้งานแบบปฏิบัติการหรือการดัดแปลงที่อาจเอื้อให้เกิดความเสี่ยง หรือเป็นข้อมูลที่ใช้ในทางอาญาได้ หากต้องการพูดถึงการบำรุงรักษาแบบพื้นฐาน ให้ย้ำเป็นหลักการทั่วไปเช่น ตรวจสอบว่าปืนไม่มีแรงดันและแมกกาซีนถูกถอดออกก่อนทำการตรวจสอบภายนอก แค่นั้นพอ อย่าให้รายละเอียดเชิงปฏิบัติการ เช่นวิธีถอดชิ้นส่วนละเอียดหรือการปรับแต่งภายใน นี่เป็นการรักษาความปลอดภัยและสอดคล้องกับแนวปฏิบัติที่รับผิดชอบ สำคัญมากสำหรับคนในประเทศไทย กฎหมายการครอบครองและพกพาอาวุธปืนในไทยเข้มงวดและมีข้อกำหนดชัดเจน การขออนุญาตมีเงื่อนไขหลายด้าน เช่นอายุเป็นต้นและเฉพาะบุคคลที่ได้รับอนุญาตเท่านั้นที่จะมีสิทธิ์จดทะเบียนปืนได้ นอกจากนี้มีข้อจำกัดเกี่ยวกับชาวต่างชาติ และมาตรการควบคุมพิเศษที่ปรับตามสถานการณ์ ปัจจุบันมีการรายงานและการปรับนโยบายเป็นระยะ ดังนั้นหากคุณทำวิดีโอเกี่ยวกับ Glock 19 ในบริบทของประเทศไทย ควรเตือนผู้ชมให้ศึกษากฎหมายท้องถิ่นล่าสุด และปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัด ก่อนที่จะคิดครอบครองหรือพกพาอาวุธใด ๆ ถ้าคุณทำวิดีโอเชิงเปรียบเทียบให้ยกตัวอย่างคู่แข่งในตลาดปืนขนาดกระทัดรัด เช่น SIG P320 Compact Smith & Wesson M และ P Compact และอื่นๆ แล้วเน้นความแตกต่างเช่นระบบยิง ความจุ และการออกแบบเพื่อช่วยผู้ชมเข้าใจว่า Glock 19 เหมาะกับใครและไม่เหมาะกับใครส่วนการตัดต่อให้ใส่คลิป short slow ขององค์การจับการถอดแมกกาซีน โดยไม่มีการแสดงการยิงหรือวิธีการยิง และอินโฟกราฟิกสเปคจะทำให้วิดีโอดูเป็นสื่อสารเชิงสาระมากขึ้น ท้ายที่สุดให้สรุปด้วยการเตือนเรื่องความรับผิดชอบ และชวนให้ผู้ชมแชร์ความคิดเห็นหรือคำถามใต้คลิป เช่น คุณคิดว่า Glock 19 เหมาะกับงานแบบไหน หรือมีรุ่นไหนที่อยากให้ผมรีวิวต่อไหม แล้วอย่าลืมใส่คำเตือนเรื่องกฎหมายและความปลอดภัยไว้ในคำอธิบายวิดีโอเพื่อความชัดเจน